สวัสดีครับวันนี้ พบกับเรา ทีมงานกินปะละ ผม อันนี้เนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้อากาศดี เราอยากรู้ว่าเราไปทำอะไรติดตามได้ใน อี พี นะครับ
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ที่ที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เพื่อสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลุ
ตอนนี้เราถึงที่หมายแล้วครับ อ่ามาพบกับนักศาสตร์นักศาสตร์วันนี้เราทำอะไรกันบ้างครับ
วันนี้จะไปลง เอ่อเอาเบ็ดไปลง ปลาช่อน
จะได้สักกิโลดีตอนนี้
เอออย่าเพิ่งไปพูดอย่างนั้น
<laughs> โอเค
เออ
เดี๋ยวเจอกันครับ
เพราะเรายังไม่ถึงหมายที่เราจะไปลงเบ็ด
เราห้ามพูดเป็นลางไว้ก่อน ต้มต้มน้ำรอได้เลย
เดี๋ยวต้มน้ำรอเลยใช่ไหม
ไก่มีอยู่แล้วถ้าต้มได้เลย
<laughs> เอาตัวแพงสุดเลยนะ
อ่าได้มีขังไว้แล้วนะสองตัว
โอเคโอเค
พรุ่งนี้เจอไก่ใต้น้ำ
<laughs> ตอนนี้ หลังจากวอร์มเครื่องก็ได้สักพักนะครับเราก็พร้อมแล้ว
เออ ใช่บอกบอกหมานก็มักม่วนนะไป
นะทัศน์พร้อมไหม
พร้อมที่จะลุย
อ่ะ ในมืออะไรอ่ะ เหยื่อปลาเปล่า
เหยื่อเหยื่อเหยื่อ
เหยื่อปลา
หมักเองหมักเอง
เดี๋ยวเจอกันครับ ปลาหลิมปลาหลิม ตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อมนะครับนี่ ธนูครับผมเอาไม่ใช่เปลี่ยน <laughs> พร้อมครับ ตอนนี้ ถึงที่หมายแล้วครับเดี๋ยว เอาสักสามโลพอครับ โน่นโน่นโน่น คูละคูละ
โอ้โห
อ่าตอนนี้จะพามาชมวิถีชาวบ้านนะครับในการปักเบ็ดดักปลา
จับไอ้ช่อนจับไอ้ช่อน
จับอย่างนี้มัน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 ต้องเกี่ยวหลังหรือเกี่ยวหน้าครับ
เอาเกี่ยวคางมันออกไป
เกี่ยวคางครับ บอกเลยว่าตอนนี้พร้อมมากครับ อุปกรณ์พร้อม จะลอง เนื้อหาอาจจะมีความรุนแรงไปไหมครับแต่มันเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ
เกี่ยวนี่ เกี่ยวให้ทะลุ เขียดกูตายพอดีเกี่ยวลึก เหยื่อกูตาย
ได้ไหม
<laughs> เกี่ยวก็เกี่ยวก็ช่วยได้ ได้อยู่ได้
วิศวกรบ้านนาครับ อยากจะเป็นบ้านนาครับ
รู้เรื่องครับผม
สวย
<laughs>
ไปไปไปต่อไปต่อ
นะครับ วันนี้ไม่ต่ำกว่าสามโล
คัน
บอกเลย
คันที่เท่าไหร่นะครับ
สี่สิบครับผม
บ้าคันคันที่ยังไม่ถึงยี่สิบเลย
เกียดมันลอยสูงไว้เปล่าเมื่อกี้
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเอาขาหน้ามัน
เดี๋ยวรู้เรื่องคันนี้
ระดับขาหน้ามันให้รอใน
อ้าว
ดูจุดไว้นะตรงนี้นะ
เอาวิธีเอาวิธี
น้ำน้ำจะอยู่ประมาณนี้ อ้าวจับจับตัวเบ็ด ข้างมือซ้ายจับเหยื่อ
เดี๋ยวรู้เลย
หันไปโน่น
ถ่ายหมายนะตัวนี้ ครับ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวคางมัน ให้ทะลุหลังนั่นแหละแล้วก็ปัก
โอ้โห
ตรงโน้นเลย
รู้เรื่องครับผม
ตรงโน้นเลย
นี้
คนกรุงคน
ถ้าถ้าผมตกไปก็ ช่วยได้ไหม
มีแต่คนจะซ้ำสิ
คนคนกรุงครับแต่อยากอยู่บ้านนาครับ
เฮ้ยไม่ใช่จุดบั้งไฟไอ้ทิศอย่าไปทำอย่างนั้น
ใช่ไหม
ปลามันจะไม่หากินอย่างนั้น
ตอนนี้เราก็ ปักไปทั้งหมดประมาณยี่สิบจุดนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่า จะได้กินปลาหรือจะได้กินผักนะครับ
ลอง
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวตากล้องเดินลงที่โคนแรกนูนๆเดี๋ยวมันก็มากิน
ครั บ มาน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 
ต้องตั้งชื่อ
ว่าอากาศสุดยอดอะ ตั้งแคมป์ตกปลาเลยนะ สุดติ่งอะบอกเลยตรงนี้
มันมันจะกินเหยื่อช่วงนี้แหละปลา
เห็นไหมเขาหากับข้าวเป็นสิ่งสำคัญนะขนาดจะไปซี่อยู่นะยังไม่ไปซี่เลยนะ
แต่ท่านมันจะกินอยู่ประมาณ
ห้าโลเฮ้
โลครึ่งสามโลแปดนี่เข้าแหหน้าไหมโอ้โห
ตอนผมวิสาผมได้ห้าโล
ครึ่งนี่ผมได้ล็อกนะไม่ใช่ได้ปักเบ็ดนะ
ห้าโลกว่าตัวเท่าขา
ตะวันแหด้วยนะสามโลแปด เอามานี่เมียบอกว่าเอาตัวอะไรมา
มาผมโลละห้าสิบ
ตอนนี้
จับขายจน
เหลืออีกประมาณ
ผมฝากฝากคันให้
สองคันสุดท้าย
เดือนแรกอ่ะ
สองคันสุดท้ายครับผม เรามาดูกันสิว่า
ไปกับพี่สาวอะจับจนท้องจนรู้ว่าตั้งครรภ์
เราจะได้ ปลาหรือจะได้มะละกอ
ถ้าไม่ได้ปลาเราก็เอามะละกอแกง
อืมอย่าไปพูดอย่างนั้น
อย่างน้อยๆเรามีมะละกอแน่นอนนะครับโอ้สวนเต็มสวนเลย
มันก็ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะ
อันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายแล้ว
ถามไอ้เอ๊ะไอ้พวกไอ้เอ๊ะออสที่มากินเหล้าบ้านนาที่แรกๆ
เออ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
หลังจากเรา ปักเสร็จนะครับเราก็จะมา ตรวจดูผลงานของเราว่าจะมี
ไม่ดิ้นวะ
ปลาหลงเข้ามางับเหยื่อของเราหรือเปล่าครับ
ไส้แตกไปแล้วเนี่ยไอ้ช่อน
ทุบไปแล้วดิ
ไอ้ช่อนมันตีนะ
นะครับ
ทุบไปแล้วล่ะ
ขอดูหน่อย
ปลาไม่
ดูรู้เลยตีมันตีเหยื่อเฉยๆไม่ติด
ยังยังไม่ได้งับเลย
ยัง เสียดาย
มันตีหยอกมันตีหยอกไม่เป็นไรเปลี่ยนเหยื่อเดี๋ยว
สูงไปว่ะมึงให้มันวิ่งได้มึงดิ
หมาย หมายเกือบสุดท้ายมีร่องรอยการถูก ปลาหลิมนะครับหรือที่ภาษากลางเขาเรียกว่าปลาช่อนนะกัดเข้าไป
ไทยอีสานเขาเรียกปลาข้อ
ปลาคอก บ้านทุ่งครับ เดี๋ยว วิศวกรบ้านทุ่ง
เออถ้ามันกินนั่นก็ยกมันได้
ครับนี้
ตัวใหญ่ๆนั่นโอ้โหเบ็ดเกือบหลุดเลย เหลืออยู่นิดเดียวจะหลุด
อ่านี่ตัวที่สองนะครับโอ้โห
นิดเดียวมึงเหยียบไว้
ตัวนี้
ไม่คันนี้กูหาไม่เจอกูเห็นแต่กกมัน
นี่เนี่ยที่ดีมันก็อัดอยู่อ่ะ
โอ้โห บอกเดียวขอดูไฟนะ นี่ ชื่อปลาฉลาดนะครับ
เอาไหม
แต่
โง่
แต่ไม่รู้ว่าทำไมมันมาติดเบ็ดได้
โง่ แต่ปลาพวกนี้มันกินกินเนื้อ
อ๋อ
เดี๋ยวเอาไหม
ตอนนี้ก็
เอา
เสียงตะเกียนะกวนในสระใหญ่อ่ะ
ทอดกำลังดีนะครับผม
ตุ้มเมื่อกี้เนี่ยหรือไม่กับมุมนี้เนี่ย
ว้าว
เอาไปสิ
เราก็ปล่อยเราปลาเราจะ
แม่งกัดไม่เกรงใจรอยสัก
แต่รู้ว่า
ปลาเราจะไปกลัวแล้วปลาเราเนี่ยเรา
เลย
ยุงสุดติ่งครับผม
เอาหมด ติดปลาเราเอาปลา
อ่า
อีอีคันนี้พ่อขอเลย
มาอีกหนึ่งตัว
เอาเลยนะ
สวยๆเลยพ่อขอเลย
สวยๆขอไซส์สวยๆ
ดึงขึ้นมาก่อน
ช่องพ่อหน่อยลูกขอช่องพ่อหน่อยลูก
เฮ้ยเดี๋ยวหลุดใหญ่วะใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขอช่องพ่อหน่อยลูกขอช่องพ่อหน่อยลูก ลูกขอช่องพ่อหน่อยลูก